สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะ กับเอิญค่ะรถสวยย่านมีนบุรี พบกับเอิญที่ช่องเอิญขงเบ้งนะ วันนี้นะคะ จะพาลูกค้ามาดูรถกระบะนะคะ เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์นั่นเองนะคะ TOYOTA VIGO สองจุดห้า ตัว อี วี เอ็น Turbo นะคะ กระบะยกสูง สี่ ประตูสีดำนะคะ พร้อมบันไดข้างมีมาให้เรียบร้อยเลย ตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ นะคะ ติดริมถนนนะคะ ตรงขงเบ้งนั่นเอง เดี๋ยวพามาดูตัวรถนะคะ ของคันนี้รอบคันกันเลย ก่อนรับชมนะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวเอิญพามาดูกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi reflector นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมพร้อมกับตัดด้านในนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ พร้อมโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย นี่ ไฟคู่หน้าไม่แตกไม่ชำรุดไม่เหลืองเลยนะคะ พร้อมกับตัวฝากระโปรงด้านหน้าที่มีตัวช่องระบายอากาศนะคะ ให้มาเดิมจากโรงงานเลย มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ได้รถสีดำดูสี่ประตูไปใช้งานเลยด้วย เรามาดูนะคะ ตัวยางและแม็กคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ ที่จะได้เป็นแม็กเดิมๆของตัวรถเลยนะคะ หัวน็อตหกรูแบบนี้เลย ได้ในส่วนตัวยางนะคะ เป็นแบบของอ่าเป็นยางแม็กซิปนะคะคันนี้มาพร้อมกับตัวยางที่จะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สอง นั่นเอง ดอกยางหน้ายางใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ บันไดด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่ชำรุดไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทมาเลย สวยจริงเดิมจริงนะคะ ถัดมาเลยนะคะ ด้านบนตัวรถมีโลโก้ของตัว Hilux วี เอ็น Turbo นั่นเองนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง สีของหูกระจกเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะ นี่ คันนี้นะคะมาพร้อมที่จับแผงนะคะ เป็นแบบแผงกันรอยนะคะ โครเมียมนั่นเองนะคะ ของตัว Hilux Vigo Champ นั่นเอง ควบคุมการใช้งานเป็นตัวกุญแจแบบนี้เลยนะคะ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยเลย กระจกเดิมๆนะคะของ Toyota ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ ความหนาประมาณ แปดสิบ นั่นเอง ติดคิ้วกันสั่นมาให้ของตัว Vigo มาให้เรียบร้อยเลย นี่กระจกเดิมๆนะคะ ที่จับนะคะ แผงประตูสวยเดิมมากนะคะ ถัดมาเรามาดูตัวยางเส้นที่สองกันบ้าง ถัดมานะคะ เรามาดูตัวยางเส้นที่สองกันบ้างนะคะ ก็ได้ในส่วนของยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ล้อแม็กนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดฟุตบาทเลย หัวน็อตหกรูแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวคันด้านท้ายนะคะ เลขตัวรถยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีร่องรอยของการตอกแน่นอน นี่ เดิมๆ โครงสร้างเดิมนะคะ มาพร้อมยางอะไหล่ด้านหลัง สติกเกอร์ Prerunner ก็อยู่ครบแบบนี้เลย ด้านหลังของตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟท้ายนะคะ ที่ได้เป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ ด้านท้ายตัวรถมีที่ครอบด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์โลโก้นะคะ คือ Toyota Hilux ตัว E นะคะ Hilux Vigo โฉมหน้า อ่าเป็นโฉมหน้าแชมป์นั่นเองนะคะคันนี้ที่เหยียบขึ้นบันไดด้านหลังนะคะก็จะมาพร้อมกับที่เหยียบเป็นโครเมียมด้านท้ายแบบนี้เลยตัวไล่ฝ้านะคะมาพร้อมกับตัวเสาอากาศนะคะอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะ นี่สวยๆเดิมๆแม็กไลเนอร์ด้านท้ายนะคะไม่ชำรุดไม่แตกไม่ร้าวที่สำคัญคันนี้ไม่เคยติดตั้งแครี่บอยด้วย เรามาเปิดด้านหลังให้ดูกันนี่ สำหรับด้านหลังตัวรถนะคะบอดี้โครงสร้าง อ่าเม็ดอาร์นะคะโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยหัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดไม่มีขยับเลยนะตัวสายนะคะก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันนี่หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเม็ดอาร์คนะคะอยู่ครบเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยแม็กไลเนอร์กว้างขวางนะคะเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะคะคุณลูกค้าขา นี่รอบคันเดิมๆเลยนะสติกเกอร์ซ้ายและขวาอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูตัวยางเส้นที่สามกันบ้าง นี่ ตัวยางตัวรถนะคะแล้วก็ล้อแม็กนะคะหัวน็อตหกรูแม็กเดิมนะคะของ Toyota มาพร้อมกับยางนะคะที่จะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันด้านหลังตัวรถมียางอะไหล่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยโครงสร้างทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะเดิมๆแบบนี้เลย สวยจริง Toyota นะคะ Toyota นะคะโลโก้อยู่ครบแบบนี้เลยไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะกระจกหน้าเดิมแบบนี้เลยนะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะโทรมาสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะสามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยเดี๋ยวพาลูกค้าไปดูภายในตัวรถของคันนี้กันเลยค่ะ พามาชมภายในกันเลยนะคะคันนี้นะคะด้านแผงประตูด้านข้างก็จะมาพร้อมกับตัว หนังเทียมนะคะเดินด้ายตะเข็บเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะกระจกเป็นบานเลื่อนออโต้ฝั่งคนขับนั่นเองเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้นะคะในเลนกระจกได้ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจไขแบบนี้เลย นี่ ตัวรถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาพวงมาลัยนะคะก็จะไม่มีออปชั่นใดๆนะคะล้นๆแบบนี้เลยพร้อมหน้าปัดตัวรถนะคะที่จะได้นะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง นี่ตัวรถนะคะได้เป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แอร์ manual เกียร์อเกียร์ธรรมดานะคะภายในตัวรถได้เบาะหนังนะคะสีเบจตัดสีดำแบบนี้เลยเบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำไม่ฉีกไม่ขาดไม่ร้าวนะคะสภาพโดยรวมคือดีมากตัวเบาะนั่งสบายมากนะคะนี่กดให้ดูเลยนะว่าเขานิ่มจริงๆนี่เลยความกว้างตัวรถเรามาดูโครงสร้างกันบ้างดีกว่า โครงสร้างนะคะโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆรูกลมๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือฝั่งของ คนขับเรามาดูคนนั่งกันบ้าง คนนั่งด้านหลังคนขับนะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะ สภาพโดยรวมสวยเดิมแบบนี้เลยเดี๋ยวลองขึ้นมาให้ดูเลยนะ ด้านบนหลังคานะคะรายละเอียดตัวรถนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ด้านหลังนะคะบอกเลยว่าวิสัยทัศน์นะคะของโฉมตัว Vigo ก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว Toyota Fortuner เลย เพราะว่าภายในของตัวรถนะคะเขาถือว่าส่วนสูงของตัวรถเท่ากันกับตัว Toyota Fortuner เลยนะ เพราะว่าคันนี้ก็เป็นโฉมหน้าแชมป์ด้วยนะคะ ภายในตัวรถถือว่าไม่แคบเลย คันนี้ก็ได้เป็นกระบะไปนะคะคันนี้เลยนี่ กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งของตัวรถเลยนะ สวยมากเดิมมาก เดี๋ยวพาลูกค้านะคะมาดูฝั่งด้านนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ พามาดูด้านนี้กันเลย แกะในส่วนของตัวโครงสร้างให้ดูกันเลย นี่เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลย เรียงกันสวยๆนะคะ รูกลมๆแบบนี้เลยนะ สวยจริงเดิมจริงนะคะ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ แกะให้ดูทั้งสี่ฝั่งของตัวรถเลย จะได้เห็นตัวรายละเอียดนะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันสวยๆรวมกลมแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสี่ฝั่งของตัวรถเลยนะ ได้ไปใช้งานนะคะ ใช้ยาวๆเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ โทรติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย จดไม่ทันนะคะ ก็สามารถจดจากหน้าจอได้เลย แล้วก็ติดต่อหาเอิญนะ ใครสนใจรีบติดต่อมานะคะ เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องให้ดูกันเลยค่ะ พาลูกค้ามาดูห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะคะ ดี โฟร์ ดี นั่นเอง ฝาครอบเครื่องตัวรถเป็นฝาเดิมๆแบบนี้เลย สติกเกอร์ของตัวเครื่องยังอยู่ครบนะคะ มาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบเช่นเดียวกัน คานด้านหน้าหัวน็อตนะคะ เดิมๆ มาพร้อมกับตัวสลักตัวเลขนะคะ ที่ฝังลึกแบบนี้เลยนะ ที่แก้มตัวรถนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดแบบนี้เลย ฝากระโปรงด้านหน้า ฝากระโปรงเดิมนะคะ คุณลูกค้าขาแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะ สลักโตโยต้านะคะ ที่ฝากระโปรงหน้าก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน นี่คันนี้เดิมทั้งคันเลยนะ สวยเดิมทั้งคันนะคะ ตัวเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม เข้ามาดูรถก่อนได้ มา test ขับ มาทดลองขับได้นะคะ นี่สติกเกอร์มกเลขตัวรถ เลขเพจก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน นี่เลย สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจออกรถ TOYOTA VIGO สองจุดห้า อี วี เอ็น Turbo คันนี้นะคะ ได้รถปี สองพันสิบสอง รถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวยเดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ สำหรับราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ สนใจคันนี้โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เอิญใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะ คลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้รับชมอีกไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ